เผยข้อมูล Google Wallet รองรับบัตรประชาชน และใบขับขี่แบบดิจิตอลแบบ Beta ในสหรัฐอเมริกาแล้ว ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทาง Google ได้เปิดตัว Google Wallet ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งรองรับบัตรประชาชนแบบดิจิตอลและใบขับขี่แบบดิจิตอลซึ่งในตอนนั้นยังไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับล่าสุดก็ได้เริ่มให้ใช้งานได้แล้วที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Google Wallet ได้อัปเดตพร้อมกับ Google Play Service V48.22 เดือนธันวาคม โดยรองรับฟีเจอร์ Digital ID ในหมวดหมู่ของ Beta ภายในแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ทาง Google ยังบอกอีกว่าฟีเจอร์นี้จะจำกัดแค่การใช้งานในสหรัฐ และแค่บางรัฐเท่านั้นครับ ซึ่งยังไม่ระบุนะครับในตอนนี้ ส่วนรายละเอียดที่ประเทศอื่น จะได้ใช้ฟีเจอร์นี้ด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปแหละครับสำหรับฟีเจอร์ Digital ID มีให้ใช้งานแล้วบน Apple Wallet ที่สหรัฐ โดยจำกัดการใช้งานแค่ 3 รัฐเท่านั้น และจะขยับเป็น 9 รัฐในอนาคตครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ